บุรีบุรี บุรีพ้นออกแล้วหลงทางก็เลยหาย เสียดายเด้ความรักอยากตูดเอาขึ้นได้ หายไปเลื่อนไปจอยไปวอยวอยบ่ได้กินเปรียบคือความรักสิ้นบ่คืนโค้งดอกอวยหลัง นางสูบแล้วสูบเหล้า อย่าม้วนเก่าเกือบจำมือ สั่งมาคือความรักเปรียบสยามวน นั้น
ตอนสูบก็ประมาณ ยี่สิบมวนต่อวันหรือหนึ่งซองนะครับ ที่เลิกได้ เพราะว่า คือมันมีมีอาการบางส่วนว่า หายใจไม่สะดวก สาเหตุที่เลิกสูบบุหรี่ได้ก็คือ กินปากนะครับหนึ่งกินปากละ ตัวเด็ดๆเลย สองกินตัว ควันบุหรี่จะไปเกาะตามเสื้อผ้าเพื่อนบอกว่าถ้าหากอยากจะเลิกบุหรี่ให้หาคำว่าคุณประโยชน์ของการสูบบุหรี่ถ้าตั้งใจจะเลิกนะครับคุณก็อย่าไปนับหนึ่งนะครับถ้าสูบมวนที่หนึ่งแล้วก็มวนที่สองก็จะตามมามวนที่สามก็จะตามมาถ้าหากเป็นไปได้นะครับ คุณกินข้าวหลังทานอาหารนี่คุณแปรงฟัน ร่วมกับแปรงฟันให้เรียบร้อยคุณจะไม่อยากสูบบุหรี่
ก้นบุหรี่มวนสุดท้ายพอทิ้งไป ตัดปัญหาแฟนเลิกเรา เราเลิกยา เมื่อ